สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดใจแม่ค้าถูก ยี่สิบสี่ ล้าน จากกรณี เฟซบุ๊ก สถานีตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามโพสต์ภาพผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดที่เก้าประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หมายเลขแปดสามห้าห้าสามแปดโดยเจ้าของสลากถูกสลากรางวัลที่หนึ่งจำนวนสี่ใบเป็นเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาทโดยได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัยซึ่งผู้ถูกรางวัลคนดังกล่าวคือนางศิลดายังประยูนอายุ สามสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ที่ สิบสอง บ้านหัวหนอง ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นบ้านของนางศิลดาเพราะว่าบ้านปิดเงียบข้างบ้านมีรถกระบะสีขาวจอดอยู่แต่ที่ข้างบ้านมีญาติพี่น้องกำลังนั่งล้อมวงกินเลี้ยงสังสรรค์ร่วมเฉลิมฉลองแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ซึ่งเป็นบ้านที่ปลูกติดกันบนที่ดินผืนเดียวกันส่วนนางศิรดายังประยูรพร้อมครอบครัวพักผ่อนในห้องเพราะอยู่ในอาการตื่นเต้นและทำอะไรไม่ถูกนายประภาสแก้วเงินลาดญาติของเศรษฐีใหม่เล่าว่าตนมีศักดิ์เป็นลุงของนางศิลดาช่วงเย็นหลังประกาศผลรางวัลหลานเดินทางมาว่าถูกรางวัลหกตัวตอนนั้นหลานทั้งสั่นทั้งดีใจจนร้องไห้ตนก็บอกให้หลานใจเย็นๆเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เงินก่อนที่หลานจะไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัยและเดินทางกลับบ้านซึ่งหลานประกอบอาชีพค้าขายขายเสื้อผ้ากางเกงยีนส์แฟชั่นตามตลาดนัดของอำเภอทั้งอำเภอพุทธไทยสงฆ์อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดและตลาดนัดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่ผ่านมาช่วงนี้ถือว่าแย่มากตลาดปิดขายไม่ได้เลยต่อมาพอเริ่มเปิดตลาดก็เพิ่งจะได้ออกตลาดไปขายของได้ไม่นานซึ่งถือว่าหลานโชคดีที่ถูกรางวัลเพราะจะได้นำเงินไปใช้หนี้สินและเก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกต่อไปเพราะที่ผ่านมาชีวิตค่อนข้างลำบากมีหนี้สินจำนวนมากเพราะต้องนำเงินมาลงทุนค้าขายพอหลานถูกรางวัลที่หนึ่งก็ถือว่ารับโชคใหญ่ได้มีเงินปลดหนี้สินส่วนรางวัลที่หนึ่งที่ได้มาทราบว่าหลานไปขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดในอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดและมีคนขายลอตเตอรี่เดินมาขายให้หลานก็เลยซื้อไว้จนถูกรางวัลที่หนึ่ง อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งรับ ยี่สิบสี่ ล้านบาทเป็นเศรษฐีใหม่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ